สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณอยู่กับ Sasi101 นะคะ วันนี้ Sasi101 นะคะสัญจรพาทุกคนมาที่สวนสาธารณะ หนองประจักษ์นะคะ ที่นี่นะคะเขาจะมีงานแข่งวิ่งเป็ดกลับมาแล้วนะคะ วันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ เราก็ พาทุกคนนะคะ มาเพื่อที่จะมาพูดคุยนะคะสัญจรพูดคุยกับนักวิ่งขาแรง ที่หนองประจักษ์แห่งนี้นะคะว่าเขาซ้อมกันเท่าไหร่และ เขาได้ผลลัพธ์จากการซ้อมของแต่ละท่านเนี่ยเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่า ขาแรง แห่งอีสานเหนือ ที่อุดรธานีเขาวิ่งเท่าไหร่ไปกันเลยค่ะพวกเรา เจอกับท่านแรกเลยนะคะ รุ่นใหญ่นะคะ อาจารย์เจี๊ยบนะคะ
ครับ
คนดังแห่งหนองประจักษ์นะคะอาจารย์เจี๊ยบคะวิ่งมากี่ปีแล้วคะ
วิ่งมานานแล้วครับ
วิ่งมานานแล้วนะคะแล้ว
ครับ หลายปีแล้ว
เดือนละกี่โลคะ ปัจจุบันโดยประมาณนะคะ
อาทิตย์หนึ่ง90 กิโล
93 360 กิโลแล้วสถิติ10
ครับ
โลเท่าไหร่คะ
สถิติ10 โลปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
40ครับ40
40แล้ว21นะคะ
21ชั่วโมง27ครับ
โอ้โหแล้วมาราธอนล่ะคะ
มาราธอน3 ชั่วโมง 9ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะนี่คือท่านแรกนะเดี๋ยวดูท่านต่อไปพี่นกวิ่งมากี่ปีแล้วคะ
ก็เข้า7-8 ปีแล้วครับ
โอ้โหแล้วพี่นกวิ่งเดือนละประมาณกี่โลคะเนี่ย
เอา ประมาณ 60ครับเดือนละ60 โลนี่ครับ
เอ๊ะทำไมน้อยจังกับพี่
ก็เอาน้อยครับ
แล้วพี่วิ่งสถิติได้เท่าไหร่คะ
สถิติ 42 10 โลก็
10 โล 42
ประมาณ60นี่แหละครับ
อ๋อ
เอา
แล้วไอ้21อะคะ
21ก็
สวัสดีครับ
ถ้าช้าสุดก็ ชั่วโมง28นี่แหละครับ
โอ้โหแล้ว42อะคะ
ครับผม42ก็ประมาณ ถ้าช้าสุดก็4 ชั่วโมง28 ประมาณ 4 ชั่วโมง4
4 ชั่วโมง 8
ชั่วโมงครับ
4 ชั่วโมง 8
4 ชั่วโมงกว่าๆนี่แหละครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่มุมของหนองประจักษ์วันนี้ก็มีคนมาถ่ายสัมภาษณ์นะคะพี่คะไม่ทราบว่าพี่วิ่งมากี่ปีแล้วคะ
ก็ไม่เอาเยอะครับ
8 ปีแล้วค่ะ
แล้วพี่วิ่งเดือนละกี่โลคะ ประมาณ อาทิตย์ละ70ถึงไหมคะ
10 50 60 60 70นี่แหละ
ประมาณ220อะไรประมาณนี้แล้วพี่วิ่ง10K ได้เวลาเท่าไหร่คะ
Sub 1ค่ะ
Sub 1 21K อะคะ
21K ก็ sub 2ค่ะ
พี่คนท่านนี้ใช่ไหมคะ
ท่านนี้ค่ะท่านนี้เลย
แล้ว 42 วิ่งยังคะ
วิ่งแล้วค่ะ
ได้เท่าไหร่คะ
4 ชั่วโมง 45
ว้าวแล้วคะ
10 ปีค่ะ
10 ปีแล้วพี่วิ่งเดือนละประมาณกี่กิโลคะ
ประมาณนี้แหละก็
70
100แล้ว
70เนาะแล้วเดือน10 โลพี่ได้เท่าไหร่คะ
sub 1ค่ะก็2
sub
ชั่วโมงประมาณ2 ชั่วโมง 6 นาที
แล้ว42อะคะ
42ก็4 ชั่วโมงกว่าค่ะ
4 ชั่วโมงกว่า โอ้โหวงจันทร์ล่ะคะ
จ้ะ รัตนากรจะ
รัตนากร
วิ่งด้วยกัน
วิ่งด้วยกันก็ประมาณเดือนละประมาณ200 กว่าโลเนาะ
ค่ะ
แล้ว4 10 โลพี่ได้เท่าไหร่ sub 1อีกแล้ว
sub 1
ค่ะ แล้วก็42เอ้ย21 sub 2
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 10 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง 10 full marathon sub 4ไม่ใช่ละ
4 ชั่วโมงกว่าค่ะ
sub 4โอเคขอบคุณค่ะ
ผมเหรอผมเพิ่งวิ่ง3 ปี
วิ่ง3 ปีพี่วิ่งเดือนละประมาณกี่โลคะ100ขึ้นใช่ไหมคะ แล้ว 10K พี่ได้เท่าไหร่คะ
ประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว21อะคะ
21นี่2 ชั่วโมง
แล้ว42ล่ะคะ
42ผมวิ่งมาเพิ่งลงมาราธอนแรก5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
ครับ
สุดยอดเลยค่ะ งานเป็ดนี่พี่ลงไหมคะ
ลงครับ
ลงนะคะ โอเค ขอบพระคุณพี่มากว่าพี่วิ่งมากี่ปีแล้วคะ
ตอนอายุ 28
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ 36 ครับ
อ๋อ 28 ก็ 7 ปีแล้ว
ครับ
พี่วิ่งเดือน
6 โล
6 โล 75
วิ่งวิ่งจันทร์ถึงพฤหัสแล้วก็หยุดวันศุกร์แล้วก็จะไปวิ่งวันเสาร์แล้วก็หยุดวันอาทิตย์
ประมาณ 50 โลวิ่ง 10K ได้เวลาเท่าไหร่คะ
10K ก็1 ชั่วโมง 10 นาทีครับ
แล้ว21นะคะ
21ยังไม่เคยลองเลยครับ
อ๋อโอเค โอเค แล้ว 42 ก็ยังไม่เคยลองเนาะ
ยังครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคครับ
นี่นักวิ่งขาแรงอีกท่านหนึ่งนะคะ ของชาวอุดรนะคะ คุณ111ค่ะ คุณหนึ่งคะวิ่งมากี่ปีแล้วคะ
วิ่งมาประมาณ 10 ปีแล้วครับ
โอ้โห แล้วซ้อมเนี่ยเดือนละประมาณกี่โลคะ
ประมาณ 200 กว่าโลครับ
200กว่าโล ตอนนี้เนี่ยวิ่ง 10K ได้เวลาเท่าไหร่คะ
10K ถ้าเป็น PB ประมาณ 41 นาทีครับ
ว้าว 21นะคะ
21 1 ชั่วโมง 30 ครับ
โอ้โห แล้ว 42นะคะ
42 3 ชั่วโมง 15 ครับ
โอ้โห นี่ขาแรงแห่งเมืองหนองประจักษ์ตัวจริงนะคะ แล้วหนองประจักษ์เนี่ยเขาวิ่งกันเนี่ย ขาแรงนี่เยอะเลยไหมคะ
ก็เยอะครับ มีหลายกลุ่มที่ผมวิ่งด้วยกันก็จะเป็นกลุ่ม Friend Runner ครับ
Friend Runner แล้วเราจะปักหลักกันแถวไหนคะ Friend Runner เนี่ยค่ะ
ก็จะรวมตัวที่ลานดับเพลิงครับ
ลานดับเพลิงกี่โมงคะ
ประมาณตี 5ครับ
อ๋อตี 5นะคะ โอเค ใครอยากวิ่งกับ Friend Runner ก็มารวมตัวได้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ คุณหนึ่ง ป้ายวิ่งเป็ดกลับมาแล้วนะคะ มีทั่วไปนะคะ ที่หนองประจักษ์นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็เป็นรูปปั่นจักรยานนะคะ ด้านบนนี้เป็นรูปวิ่ง ก็มีทั้งคนวิ่งคนเดินนะคะร้อยโลคะ
ประมาณ 500 โล
500 โลแล้วพี่วัดแล้วเฮียแล้วพี่อะคะ
สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ 60-70 โลประมาณ200กว่าโล
240อะไร250เนาะแล้วเฮียวัดได้เดือนละได้ตอนนี้ 42 วิ่งได้เวลาเท่าไหร่คะ
42นะฮะ 4 ชั่วโมงกว่า
ค่ะ 4 ชั่วโมงกว่าแล้ว21อะคะ
21นี้ชั่วโมงกว่าชั่วโมง 60
ชั่วโมง 10
อะไร
สับ
ไม่ใช่
สอง
ชั่วโมง
ประมาณ 2 ชั่วโมง
สับสองเอางี้ดีกว่า
sub สอง sub สอง
แล้ว 10K ล่ะคะ
10K นี่เหรอครับตอนนี้อายุมากแล้วก็ประมาณ 55 นาที
โอ้สุดยอดแล้วพี่อะคะ10K ก็5โอ้โหพี่รุ่นอะไรคะเนี่ยรุ่น
60
โอ้โหสุดยอด
ตอนนี้ขึ้น 65 แล้ว
ตอนนี้ขึ้น 65 แล้ว และ 21K ได้เท่าไหร่คะ
21K ขอนแก่นได้ชั่วโมง 56
โอ้โห
ปีที่แล้วนะ
ค่ะ
แต่ปีเมื่อกี้ขอนแก่นมาราธอนได้4ชั่วโมง 19
โอ้โหอันนี้ขึ้นเท่าไหร่นะคะ
ขึ้น 65
65 แล้วเหรอคะพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพี่พัชรา
พี่พัชรานะโหยินดีกับ
เจออยู่ไปวิ่ง ATM
อ๋อเจอหนูอยู่เหรอคะนะคะ ยินดีที่ได้เจอพี่ทั้งสองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
พี่ใหญ่แห่งหนองประจักษ์นะคะ พี่ใหญ่คะวิ่งมากี่ปีแล้วคะ
10 ปีค่ะ
10 ปีตอนนี้พี่ใหญ่วิ่งอาทิตย์ละกี่กิโลคะ
ถ้าถัวเฉลี่ยก็ประมาณ 70-80 ค่ะ
เดือนหนึ่งก็ประมาณ 250 เลยป่ะคะโอ้โหสุดยอดเลย แล้วตอนนี้พี่ใหญ่วิ่งมินิได้เวลาเท่าไหร่คะ
เวลาดีที่สุดคือ 45 ค่ะ
โอ้โห
แต่เป็นอดีตไปแล้วค่ะ
ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 49-50 ค่ะ
โอ้โหแล้ว21อะคะตอนนี้
21ดีที่สุดคือ 148 ค่ะ
โอ้โหแล้วมาราธอนล่ะคะ
มาราธอน 351 ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากค่ะ พี่อายุเท่าไหร่ละคะ
อายุ 57 ค่ะ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on. สวัสดีค่ะเฮียเน่ง
ครับ
ค่ะ ใช่ไหมคะ แน่ถูกด้วยเรารู้แล้วว่า
ครับ
หน้าตาหล่ออย่างนี้ต้องชื่อเน่ง วิ่งมากี่ปีแล้วคะ
โอ้8 ปีกว่า
8 ปีค่ะ แล้วเดือนอาทิตย์หนึ่งวิ่งประมาณสักกี่โลได้คะ
ช่วงนี้ขี้เกียจ
อ๋อ ก็ประมาณ 30 30 40 โล ก็เดือนประมาณสัก100
ไม่ถึง แล้วแต่ครับ
แล้วแต่ แล้วช่วงนี้ได้ระยะ10 โลนี่ได้เวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณ60 นาทีครับ
60 นาทีแล้ว21อะคะ
ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงแล้ว42แล้วคะ
ประมาณ4 ชั่วโมงครึ่ง
4 ชั่วโมงครึ่งเฮียยศและพี่อีทนะคะเฮียยศวิ่งมากี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณเกือบ10 ปีแล้วครับ
เกือบ10 ปีแล้วพี่อีทนะคะ
โอ้โหพี่อีทเนี่ยน่าจะ20
โอ้โห
อาทิตย์หนึ่งประมาณ 40 กิโลครับ
ก็เดือนก็มาสัก
ครับประมาณ 120 120 เพราะว่าผมไม่ได้เน้นวิ่งอย่างเดียวผมจักรยาน
โอ้โห
ช่วงนี้อ่ะภารกิจหลักก็คือไปเลี้ยงหลาน
อ๋อ ก็
แต่ก็วิ่งวันละ2 รอบอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
กิโล
6 กิโลก็
7 โล
ก็ได้เดือนนึงก็200อยู่นะพี่อีท แล้ว
เขินเลยอ่ะ
10K พี่อีทได้เท่าไหร่คะ
เวลาเหรอคะ
ค่ะได้เวลาเท่าไหร่คะ
ก็50 นาที
โอ้โหแล้ว21เหรอคะ
21พี่อีทไม่ลงนานแล้วนะ
ไม่ลงนานแล้ว
แต่ว่า เคยวิ่งได้ก็ชั่วโมง50
โอ้โหสุดยอดแล้วเฮียยศนะคะ 10K
10K ก็ ที่เวลาที่ดีสุดก็ประมาณ55 นาที
55นะคะแล้ว21นะคะ
21ก็ล่าสุดก็อยู่ที่2 ชั่วโมงครับ
แล้ว42นะคะพี่
42เคยวิ่งได้4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครึ่งครับ
โอ้โหสุดยอดสวัสดีค่ะคุณหมอ รบกวนสอบถามปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
66ค่ะ
โอ้66ดูแข็งแรงมากคุณหมอ มาออกกำลังกายอะไรบ้างที่สวนนี้คะ
อ๋อมาเดินวิ่งเดินสลับวิ่งค่ะ
เดินสลับวิ่ง
อายุมากแล้วไม่วิ่งมาก
ไม่วิ่งมากใช่ไหมคะมาเดินเพื่อสุขภาพนะคะแล้วคุณหมอเคยมาลงงานอย่างงานโป่งงานเป็ดเดี๋ยวจะมาลง
เคยค่ะเคยสมัยก่อนนี้ลงค่ะ
แล้ววิ่ง
วันนี้ก็น่าว่าจะมาอยู่นะ
แล้วธรรมดาแล้ว 10K นี่ได้เท่าไหร่คะ
ไม่แล้วอะไม่ได้
คำนวณ
ไม่ได้คำนวณเลย
แต่ว่าว่าไปนะคะ คุณหมอเราทำแค่นี้เราก็ได้สุขภาพแล้วนะคะ
ใช่ไงเราเพื่อสุขภาพแล้ว
สุขภาพขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณหมอมากนะคะพี่อีคะตรงนี้คืออะไรคะเนี่ยที่มีเป็ดมีอุดรเนี่ยค่ะ
คือมันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเป็ดที่อุดรค่ะเป็น
หนองประจักษ์
หนอง
ประจักษ์อ๋อ โอเค
สวนพักผ่อนสวน
ที่นักวิ่งหรือประชาชนจะมาทำกิจกรรม
ก็จะมา
โอเคแล้วกลุ่มพี่ชื่อกลุ่มอะไรนะคะ
กลุ่มฟ้าสางครับ
ฟ้าสางโอเคเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทีมวิ่งจากหนองประจักษ์ไม่ว่ากลุ่มเฟรนกลุ่มฟ้าสางนะคะที่ได้ให้ข้อมูลแก่เราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะและคลิปนี้เราลาไปกับพี่ยศและเฮียยศและพี่อีทนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เราด้วยค่ะขอบคุณค่ะลาไปที่หนองประจักษ์
สวัสดีครับคุณหมอ มีคุณหมอ
สลัดต้นด้วยนะคะสลัดขนด้วยนะคะ
เป็ด
วันนี้เรามานั่งกินที่ร้าน อะไรนะอะไรเช้านี้นะ
อร่อยเช้านี้
อร่อยเช้านี้นะคะวันนี้นะคะนี่มากันเป็นทีมเลยนะคะนี่อยู่ใกล้ๆโรงแรมเราเนี่ยอันนี้เขาเรียกขนมปังทรงเครื่องนะคะและอันนี้ก็จะเป็นไข่กระทะนะคะ
ไข่กระทะค่ะ
อยู่ประมาณ900 เมตรห่างจากเดอะเลคนะคะตรงนี้ค่ะ